สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางค่ะ อ่า ตอนนี้อาจจะกลายเป็นน้องหลาวเงินท่าขี้เหล็กหรือเปล่า <laughs> อยู่ท่าขี้เหล็กมาเกือบเดือนแล้วนะคะ อ่า ก็วันนี้ก็มาพร้อมกับ อืม อะไรเอ่ย เขาเรียกอะไรอะผลไม้รวมนะคะ คืออยากกินมากก็เลยลองสั่งมานะคะ คือ สั่งจาก เอ่อ พี่อะไรนะ พี่หมวย พี่หมวยหรือพี่เหมย พี่หมวยแหละ น่าจะพี่หมวยนะคะ คือเป็นเพื่อนของพี่ชายนะคะ เราก็เลย อ่ะ สามารถสั่งได้ เนี่ย คือมันจะมีอยู่สองกล่องนะคะ และแกะมารวมๆมาแล้ว กล่องละ เจ็ดสิบบาทค่ะ ไม่ใช่แค่ในท่าขี้เหล็กนะคะ แต่ว่าพี่เขาสั่งจาก เอ่อ ไทยนะคะ สั่งจากไทยแล้วข้ามมาส่ง เอ่อ ข้าม เอ่อ ส่งแบบเหมือนขนส่งอะ ทางแบบ เออ มา มาทางท่าขี้เหล็ก แล้วก็พี่เขาก็มาขาย เอ่อ มา รับแล้วก็ส่งต่อลูกค้าที่ เอ่อ ออเดอร์ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สั่งออเดอร์ไว้นะคะ คืออันนี้สั่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วเขา เขาปิด เอ่อ เขาจะมาส่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด อืม ก็เขาจะรับ ออเดอร์ก่อนหน้านั้น แล้วก็ค่อยมาส่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตามกำหนดที่เขา เอ่อ โพสต์ลงไว้เลย คือตามทุกอย่างตรงเป๊ะนะคะ อืม เนี่ย คืออยากกินอะไรรู้ไหม คือไม่ได้อยากกินทุกอย่างอะในท่าขี้เหล็กมีอยู่แล้วนะ คือแบบส้ม เอ่อ สับปะรด หรือว่าอันนี้อะไรนะ แก้วมังกร แล้วก็ เอ่อ แอปเปิ้ล แล้วก็องุ่น อันนี้อะไร กีวี เออ นั่นแหละ กีวี สตรอเบอรี่ มะม่วง และมีหนึ่งอย่างที่น้องหลาวไม่เคยกินเลยนะคะ แล้วก็อยากกินมาก อยากลองดูนะคะ คือ เห็นในแบบว่าทางออนไลน์ เออ ไม่ใช่สิ ทาง TikTok หรือว่า YouTube ที่เขากินกันนะคะ คือ คืออะไรเนี่ย นี่ ตะลิงปิงนะคะ ตะลิงปิง คือวังยางไม่มีค่ะ ตะลิงปิงอ่ะ เชียงตุงก็ไม่น่าจะมีนะคะ หรือว่ามีเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆคือเมืองยางไม่มีเลย ก็เลยอยากสั่งมาลองชิมดู แต่ดัน มันได้ นิดเดียว ก็พอแบบว่าหอมปากหอมคอเนาะ แค่ลองชิมนั่นแหละ อืม คือเขาจะแบบไม่ใช่ ไม่ได้มีแค่ผลไม้รวมนะคะ ที่เขา เอ่อ ที่เขาขายอ่ะ มันมีเยอะมาก เป็นขนมไทย เอ่อ ขนมไทย อาหารไทยทุกอย่างเลย คือแบบว่า เอ่อ ข้าว ข้าว ข้าวอะไรนะ ข้าวเหนียว เอ่อ ทุเรียน เออ น่ะ ข้าวเหนียวทุเรียน เออ นั่นแหละ ข้าวเหนียวทุเรียน หรือว่า อะไรต่างๆ เยอะมากมือ เยอะมากเลย ไปดูในเฟซ พี่เขาคือเยอะมาก แล้วน้องหลาวเห็นมันมีผลไม้ก็เลยสั่งมานะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะตะลิงปิง ตะลิงปิงตะลิงปิง ทำไมเขาถึงเรียกอะตะลิงปิงอะ แล้วก็บวก มาพร้อมกับ น้ำปลาหวานเออน้ำปลาหวานนะคะ อืม เปรี้ยว ไปชิมดูก่อนไหมน่าจะเปรี้ยวแหละ อืมเปรี้ยว เหมือนมัน ยังลูกเล็กๆหรือเปล่าอ่ะรู้สึกขาดขาดไปนิดนึงแล้วก็ เป็นเหม็นเขียวอ่ะเออทำไมมันเหม็นเขียว จริงๆผลไม้ไม่ควรเหม็นเขียวไม่ใช่หรอ หรือว่ามีที่เหม็นเขียวอยู่เออน่าจะน่าจะมีแหละแต่เนี่ยแหละอันนี้แหละที่เหม็นเขียว นิดนึงนะคะ อืม แปลกๆชิมอีกทีนึง ลองกินเปล่าๆจะได้รู้เพราะอันนี้มันกลบอันรสชาติไปหมดเลยอ่ะ อืม เหมือนของเปรี้ยวทั่วไปแหละแต่รู้สึกมันจะเหม็นเขียวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว move on จากตะลิงปิงก่อน มาชิมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็ไม่เปรี้ยวนี่ อืมอร่อย อันนี้น่าจะเข้าเข้ากันไม่ได้หรือเปล่า หรือว่าเข้าได้ก็ไม่รู้ สับปะรด หวานมาก อันนี้หวานมาก หวานมากเลย และอีกหนึ่งอย่างที่น้องหลาวมันชอบมากๆคือ จะเป็นองุ่นนะคะ ชอบกินองุ่นมาก อย่างเช่นเอ่อองุ่นที่มันไร้เม็ดไร้ไร้เม็ดนะคะ ชอบมาก อืม เฮ้ยกรอบมากเลยอ่ะ อร่อย วันนี้มากินโชว์ เห็นแต่ในคลิปเขากินกันนะคะ อืม และ หลายๆคนถามว่าน้องหลาวเงิน จะมาทำงานที่นี่เลยไหม ตอนแรก กะว่าจะมาหางานทำแต่ รู้สึกว่ามาแล้ว ไม่รู้จะทำงานอะไรนะคะก็เลยเอ๊ะกลับบ้านดีกว่า จะกลับแล้วนะคะจะอยู่ที่นี่เลยไหมเออก็หลายๆคนก็ถามแต่ว่า ทิ้งเออทิ้งเพื่อนบางอย่างมาอยู่ท่าขี้เหล็กคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้ทิ้งนะคะทุกคนคือ เรามาแล้วเราจะกลับอยู่แล้วค่ะคือเดือนเดือนนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่สามสิบเอ็ด เราจะกลับเราจะกลับแล้วเพราะวันที่สี่ห้าหรือว่าสามสี่นี่แหละจะเป็นงานแต่งของพี่พงแก้วเนาะเราต้องรีบกลับไปแล้ว ต้องรีบกลับไปช่วยงานแต่งพี่พงแก้วเขานะคะแล้วก็พี่บัวทิพย์ แล้วก็มี เอ่อ พี่ใหม่ไม่ได้ไปนะพี่ใหม่ได้ไม่ได้ไป เราต้องกลับไปแล้วก็จะกลับไปยาวเลยไม่มาที่นี่แล้วนะคะก็คือ อยู่เพื่อเออแบบมา เปลี่ยนสถานที่ถ่ายคลิปนะคะคืออยู่เมืองยางไม่มีอะไรค่อยไม่ค่อยมีอะไรให้ถ่ายมากก็เลยมาเปลี่ยนอยู่ที่นี่บ้างนะคะอืมนั่นแหละ ตามนั้นเลย น้องๆเขาทำงานอะไรวะ มันมีในคอมเมนต์น้องหลองก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วน้องหลองก็ยังไม่ไม่มีงานทำค่ะยังไม่ได้ทำงานนะคะ นี่ส้ม เฮ้ยมีเรื่องเล่าให้ฟัง <laughs> คือ เมื่อวานอะ เรานอนใช่ไหมแล้ว พี่เราออกไปเที่ยวออกไปเที่ยวไม่ใช่ออกไปเที่ยวหรอกออกไปหาเพื่อนแล้วเออออกไปหาเพื่อนแล้วเขาก็จะแบบเออออกไปเที่ยวเขาจะที่นี่เขาจะมีงาน มีงานอะไรไม่รู้อะที่วัดแหละใกล้ๆเออไม่ไม่ใกล้เออใกล้ ตรงด้านหลังนู้น มันจะมีวัดนะคะแล้วก็เขาทำมีงานอะไรไม่รู้อ่ะเออแล้วแล้วแล้วพี่เขาก็ไปเที่ยวแล้วโทรบอกว่าเออเออนั่นแหละแล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวจะนอนรอนอนเพลินเลยจ้าเพลินเลย <laughs> แล้วโทรศัพท์ปิดเสียงไว้อีก ปิดเสียงไว้แล้วก็พี่ก็โทรมาแบบโอ้โหเป็นเกือบเป็นยี่สิบกว่าสายไม่ได้รับนะ ไม่มาเปิดกุญแจห้องให้ ขำมากเลย นั่นแหละ ต่อได้ตะลิงปิงอีกนะ นั่งกินคนเดียวเมื่อกี้ก็กินส้มไปแล้วนะเขาไม่ใช่ส้มหมายถึงกิน เอ่อ มะม่วงหรือว่า มะกอกขี้หนูเออกินไปแล้วกินไปแล้วนิดหนึ่งนะไม่นิดหรอกกินเยอะด้วยแล้วก็ลืมไปว่าวันนี้คือจะมีผลไม้รวมมาส่งนะคะ โอ้ อุ้ยเปรี้ยว โอเคเดี๋ยวพักกินสักครู่นะคะ ตอนนี้ก็กินเสร็จไปแล้วนะคะ โอ้โห ปวดท้องมากเลย ท้องผมทำงานหนักมาก เพราะวันนี้น้องหลาวเงินกินของเปรี้ยวเยอะมากเลยนะคะ คืออยากกินของเปรี้ยวมากๆเลย ไม่ใช่แค่วันนี้หรอกที่อยากกินอยากกินมาหลายวันแล้ว แล้วก็แบบ อืม แล้วก็เพิ่งได้กินวันนี้น่ะ แต่วันนี้ก็ เอ่อ จะมีอย่างเดียวที่เปรี้ยวเองนะ ที่สั่งมาคือ เอ่อ ตะลิงปิง ส่วนที่เหลือทุกอย่างก็คือยัง เอ่อ ยังหวานยังอร่อยนะคะ แล้วก็ตอนกลาง เอ่อ ตอน ตอนกลางวัน ตอนเที่ยงเนี่ย น้องหลาวเงินกินอะไรอะ มะม่วง มะม่วงก็เปรี้ยวนะคะ แล้วก็ตอนนั้นไปซื้อกิน อันนั้นมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็ อ่า มะกอกขี้หนูนั่นแหละ เออ อันนั้นสองอย่างนั้นเปรี้ยวเลย กินสองอย่างนั้นไปนะคะ แล้วก็เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่า อืม พอเขามาส่งก็เพิ่ง เพิ่งนึกขึ้นได้ เพิ่งนึกขึ้นได้ <laughs> นั่นแหละ อ่ะ ตอนนี้หน้ามันมากเลยนะคะ หน้ามันมากเลย เพราะที่นี่ร้อนมากๆเลย โอ้ อยากไปแช่น้ำ สักวัน จริงๆก็กินยัง ยังกินไม่หมดนะ คือสองคนกินยังไม่หมดของพี่ชาย เหลือประมาณนี้นะ เดี๋ยวเก็บไว้ตอนกลางคืนน่าจะอยากกินอีกแหละ ตอนนี้พี่เราไปทำอะไรไม่รู้ น่าจะไปทำกับข้าวเลย <laughs> โอเคค่ะ ก็ แล้วก็ตอบข้อสงสัยหลายๆคนที่ สงสัยกันนะว่าน้องหลาวเงินมาทำอะไรที่ท่าขี้เหล็กหรือว่า เอ่อ อ๋อไม่ใช่มาทำอะไรที่ท่าขี้เหล็ก เออจะมาทำงานที่ท่าขี้เหล็กเลยไหม หรือว่าจะอยู่ท่าขี้เหล็กเลย หรือว่าจะกลับเมืองยาง คือเราจะกลับเมืองยางแล้วนะคะทุกคน โอ้โห คงคิดถึงน้องหลาวเงินอยู่เมืองยางมากกว่านะ <laughs> ที่มาอยู่ที่นี่หรือเปล่า อ่ะ ก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่นี่ เออ มาลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะคะ อืม คือถ้า ถ้ามาคนเดียวอ่ะ คือเราจะมาไม่ได้อยู่แล้วไง ตอนนี้พี่ชายเรามา พี่ชายเรามาเราก็เลย เออ อาศัยมาด้วย เพราะพี่ชายเรามีห้องแล้วไง ถ้าคนเดียวมา เราจะไปอยู่ที่ไหน อยู่ห้องไหน เราจะเช่าห้องอยู่คนเดียว ทั้งที่เราไม่มีรถไม่มีอะไรเลย เออ เราจะออกไปไหนก็มันก็ยากไง เออ แล้วก็น้องหลงก็ไม่สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะคะ ถ้าไม่มีพี่ชายนั่นแหละ นี่คือเหตุผลอีกหนึ่ง หนึ่งเหตุผลนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ